สนมแพทย์คลั่งเลือดตอนที่6ห้องโถงกลาง ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ก็สามารถรับมือได้ ต่อให้เป็นงานเลี้ยงที่ประตูหงเหมินก็ต้องบุกเข้าไป หงเหมิน ฆาตกรรมเหรอ ดูเหมือนว่าพ่อคนนี้จะทำตัวแย่กับลูกสาวคนนี้จริงๆกับลูกสาวจริงๆ แม่ทัพเซินเซียว แม่เลี้ยงนางเฉียว ฮึ เหมือนว่าคนในครอบครัวกำลังรอฉันอยู่สินะ ได้ยินว่าคุณหนูใหญ่ถูกองค์รัชทายาทถอนหมั้น นายท่านโกรธมาก ทำไมนางยังมีหน้ากลับมาอีกนะ นั่นสิ หากข้าเป็นนาง จะตายซะยังดีกว่า จะมีหน้าอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไรล่ะ ถอนหมั้นเป็นเรื่องธรรมดา ดูกลิ่นกายนางสิ ใครจะไปทนได้ คนจะหน้าหนาก็ช่วยไม่ได้จริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น นี่เป็นถึงองค์รัชทายาทเลยนะ <laughs> จะว่าไปแล้ว โรคที่เกิดขึ้นกับตัวฉัน ชีพจรเต้นเร็ว หายใจหอบ มันเป็นโรคร้ายที่ไหนกันล่ะ เห็นได้ชัดว่านี่คือการถูกวางยาพิษ และคนที่วางยา ต้องเกี่ยวพันกับสามแม่ลูกนี้แน่ พิษนี้น่ะ แม้จะไม่ธรรมดา ซ่อนในร่างกายมนุษย์ เป็นเรื่องยากที่จะขจัดได้ด้วยยาธรรมดาๆ แต่ว่าสำหรับฉัน ซึ่งเป็นแพทย์ ซึ่งเป็นหมอนิติเวช เป็นแค่เรื่องเล็กๆสำหรับฉันเท่านั้นแหละ ข้าสงสัยว่าทำไมจวนแม่ทัพถึงมีกลิ่นเหม็น ที่แท้คุณหนูใหญ่ก็กลับมาแล้วนี่เอง กลิ่นกายของเจ้านี่ส่งกลิ่นมาแต่ไกลเลยนะ อ๋อ ท่านน้าได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยหรือเจ้าคะ นึกว่าจะมีแต่สุนัขเท่านั้นที่จมูกมีความสามารถพิเศษเช่นนี้เสียอีก เจ้า นางสารเลวกล้าว่าข้าเป็นสุนัขงั้นต่อหน้าผู้คนมากมายงั้นหรือ พวกเรารอดูเรื่องสนุก ๆ กันเถอะ ข้าไม่ได้ฟังผิดใช่หรือไม่ นางกล้าด่าแม่นางเฉียวว่าเป็นสุนัข ข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่แม่นางเฉียวว่านาง นางก็ตกใจจนกลัวไม่กล้าทำอะไรเลย นิสัยอย่างแม่นางเฉียวไม่มีทางปล่อยนางไปแน่ คราวนี้นางต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเลย อย่าเพิ่งได้ใจไป จัดการนางสารเลวเช่นนี้ข้ามีวิธีจัดการแน่ เทียนฮวา เจ้าบังอาจมาก กล้าถอนหมั้นกับองค์รัชทายาท ยังด่าว่าองค์รัชทายาทให้ทรงอับอายขายขี้หน้า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ จวนแม่ทัพของเราเลี้ยงดูเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ไว้จริงๆ สินะ ฮูหยิน ไม่ใช่เช่นนั้นนะเจ้าคะ เป็นไปไม่ได้ที่คุณหนูจะต่อว่าองค์รัชทายาทให้ทรงอับอาย ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆ เจ้าค่ะ เจ้านายเขาคุยกัน ทาสรับใช้อย่างเจ้าไปพูดแทรกได้อย่างไรรึ ได้งั้นรึ ป้าฉิน อ๋อ ป้าฉินหมายความว่ามีแต่เจ้านายที่มีสิทธิ์พูดได้ แล้วตอนนี้ป้าฉินตำหนิเซียงหมิงในฐานะเจ้านายงั้นรึ น้าเฉียว สั่งสอนได้ดีนะเจ้าคะ แม้แต่ทาสรับใช้ในจวนก็สามารถออกความเห็นได้ ปกติเจ้าสั่งสอนลูกน้องเช่นนี้รึ กฎเกณฑ์ในบ้านไม่มีแม้แต่น้อย มิน่าล่ะนางถึงกล้าทำตัวเป็นเจ้านาย นางทาสโง่ ไร้ประโยชน์ เจ้าทำให้ข้าเสียหน้า น่าโมโหนัก ครั้งนี้ข้าเสียท่าให้นางสารเลวนั่น ป้าฉินตบปากตัวเองเอาแรงๆ เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่นะ ป้าฉินตบปากตัวเองแรงๆ เดี๋ยวนี้ หากข้าไม่สั่งให้หยุด ห้ามหยุด จำใส่กะลาหัวไว้ให้ดีว่าเจ้าอยู่ในฐานะอะไร ต่อไปเรื่องที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด เจ้าเห็นสายตานางหรือไม่ น่ากลัวมากเลย ใช่ ๆ ยังใช่คุณหนูใหญ่คนเดิมที่ไร้ประโยชน์อีกรึ ทำไมรู้สึกว่านางเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยล่ะ หน้าก็ยังเป็นใบหน้าเดิม รูปโฉมความงามและกลิ่นกายก็ยังเหมือนเดิม ยังฉุนจมูกจนทำให้คนอยากถอยห่างไปหลายก้าว แต่ทำไมถึงรู้สึกว่านางไม่เหมือนเดิมตรงไหนกันนะ การแสดงท่าทางของนาง อีกทั้งดวงตาก็มีความเด็ดเดี่ยว บางทีลูกสาวของข้าคนนี้ก็ไม่ได้แย่อย่างที่ข้าคิดกระมัง จบ